ที่ต่อให้พูดอีก ร้อยรอบผมก็จะพูดขอบคุณแฟนๆเหมือนเดิมอยู่ดีครับผม ก็ขอใหม่ได้ไหม บอกว่าอ๋อตะกี้บอกว่าขอบคุณครับต่อให้ต้องพูดอีก ผมก็จะพูดเหมือนเดิมมันก็จะพูดขอบคุณแฟนๆเหมือนเดิมครับมัน มันเป็นปีที่ เราอาจจะได้เจอกัน น้อยสักนิดหนึ่งนะครับก็ อืมไม่สัญญาว่าปีหน้าจะได้เจอเยอะขึ้นไหมแต่จะพยายาม productive ตัวเองให้มากขึ้นนะครับก็ หวังว่าจะได้เจอทุกๆคนเยอะขึ้น ใช่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วก็
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับผม
อาจจะดูแปลกๆผมก็ยังพอกลับมาร้องรอบนี้หรือขึ้นมาอยู่บนเวทีรอบนี้ผมก็ยังไม่ค่อยชินเหมือนกันครับ นั่นแหละ ทุกเดือนเหมือนที่ผ่านมา เอาเป็นว่าปีใหม่นี้ทุกคนก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็น ฮิปโปหรือว่าบางคนอาจจะเพิ่ง เพิ่งเคยมาเจอกันหรืออาจจะโดนลากมาหรือด้วยอะไรก็ตามนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในปีใหม่ที่จะมาถึงนะครับผม
นะครับผม
ขอให้ขอให้ได้ขอให้โดน
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค
โอเคครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ให้เฮียครับผมว้าว
ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับขอบคุณครับ
นะครับผมนะครับและนี่คือทั้งหมดของ คาชาไอ้ปึ๊บ <laughs> เป็นยังในนี้เลย นะครับและนี่คือทั้งหมดของฮิปโปโทเปียนะครับผมอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
โทเปีย
First Fan Meet นะครับยังไงก็ติดตามครั้งต่อไปนะครับผมอยากให้มีเรื่อยๆนะครับเราจะได้เจอกันนี้นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นการถ่ายรูปนะครับ
ครับ ครับ
ชอบจริงๆเลยคำว่าลำดับต่อไป โคตรเป็นทางการเลย
เหมือน เหมือนกูอยู่ในงานแต่งเลยสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออเหมือนแบบ ลำดับต่อไปขอเชิญ
ก็ไม่รู้จะจะเชื่อมยังไง
อ่าอ่าโอเค
อ่ะในในตอนต่อไป
โอเค
ได้ไหม
ก็อ่าได้อยู่ก็คือเป็นกิจกรรมสุดท้ายของเราแล้วนะครับ
อ่านะครับเนี่ย ครับผม นะครับผมก็เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะครับส่วนใครที่มีของขวัญที่จะให้เฮียนะครับผมก็
ใช่ ให้เฮีย นะครับ
เดี๋ยวเตรียมมาได้เลยเดี๋ยวเราตั้งแถวครับผม อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อน
ใช่ถ่ายรูปรวมกัน
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อน
ได้ครับ